โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะมา เอ่อ เล่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ มันคือการทำเป็นชุดเดียวกันนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาฟังนะครับ
อืม
มีเรื่องสำคัญกว่าต้องไปทำก็เราสรุปให้เลยนะครับ ก็คือว่า เวลาที่ทำเป็นชุดเนี่ย เรา เราไม่ได้คิดว่าทำให้เหมือนเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันต้องคิดว่าจะทำยังไงให้มันไม่เหมือนกันมากที่สุดนะครับ เท่าที่มันยังดูเป็นชุดเดียวกัน เพราะว่าการดูเป็นชุดเนี่ยมันก็คือเหมือนดูซ้ำๆอ่ะนะ
อืม
ถ้างานมันดูซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆมันก็จะน่าเบื่อมากนะครับ แต่ว่ามันก็ต้อง balance ด้วยนะ เช่นสมมุติว่า เอ่อ เราทำงานแล้วแบบว่าคนเห็นแค่วันละครั้งอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่เบื่อก็ได้ นะครับ แต่ถ้างานของเรามันเป็นแบบพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย เข้าไปแล้วก็เห็นอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย มันก็ มันก็อาจจะเบื่อเร็วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ก็คือสรุปแค่นี้แหละนะ แต่ว่า
อ่ะไปทำอย่างอื่นต่อได้
โอเคจบแล้ว <laughs> จริงๆก็ เดี๋ยวจะดูตัวอย่างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ
อืม
โอเค
อืม
ก็เรื่องนี้มันเป็น เรื่องที่เขาเล่าเกี่ยวกับ กัญชานะครับแต่ว่า
อืม
ข้อจำกัดมันก็คือว่า เอ้ย มันจะเล่าเรื่องกัญชายังไงให้มัน
ไม่ dark อ่ะ
ไม่ไม่ dark ไม่ล่อแหลม
เออ
ไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
คือเขาแค่อยากจะเล่าว่ามันมีหลายพันธุ์หลายประเภทอะไรประมาณนี้
อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ ที่ ที่ถ้าสำหรับน้องๆเนี่ยที่อยากให้สังเกตก็คือเรื่องสี นะ
อืม
คือเวลาที่ เราจะทำเป็นชุดเดียวกันเนี่ย มันก็ใช้สีอ่ะได้นะครับ แต่ว่าเวลาน้องๆทำเริ่มทำตอนแรกเนี่ยมักจะใช้สีแบบว่าเท่าๆกันนะครับ
อืม
เช่นใช้สีเขียวสักครึ่งนึงของงาน แล้วก็ สีแดงสักอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วช่องที่สองมันก็จะเป็นอย่างนั้น ช่องที่สามมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในที่สุดมันก็จะน่าเบื่อ
อืม
นะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเลือกใช้สีเก่ง คือสีมันก็มีหลักๆอยู่ชุดเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
นะ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ทีนี้ ตอนเขาทำอ่ะเขาก็บอกว่าเออเขาอ่ะสำคัญความสำคัญมากกับ typo ว่าเขาจะเลือกแบบว่า typo เนี่ยให้มันเข้ากับแบบว่าความรู้สึกที่เขาอยากจะได้อยากจะให้มันรู้สึกแบบเนี้ยจะเห็นว่าแบบแต่ละอันมันแบบว่า typo มันแบบว่าคนคนละอันกันเลยเออเขาก็เลือกใหม่วาดใหม่อะไรเงี้ยทุกอัน
อืม
อ่ะ อันแรกรู้สึกไง แดนสวรรค์
สดใส
<laughs> แดนสวรรค์ อันที่สองคือ
ดูแบบเพี้ยนอะ
เออสมมาสนุกกันเถอะ
อืม
สนุกสนานอ่ะแล้วอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
ไปไปดูหนัง
หนัง
เออ
เออ
โอเค
อืม
ก็งานนี้ก็เอาไปทำเป็นคล้ายๆเหมือนกับ ฝาผนังอ่ะ จิตรกรรมฝาผนังนะครับ
อืม
ก็คือไประบายบนผนังอะไรเงี้ย
เราว่ามันแบบสนุกด้วยความที่ตอนแรกเขาอะแบบว่าไม่ได้เรียนโดยตรงมาตอนแรกจากด้านดีไซน์คือเขาแค่แบบชอบวาดรูปแบบทำงาน
อืม
marketing อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสุดท้ายมารู้ว่าเฮ้ยแบบการวาดรูปสามารถเป็นงานได้อย่างเงี้ยงานเขาก็เลยแบบว่าไม่ซีเรียสเหมือนเขาแบบสนุกกับมันอะ อืมมันก็เลยดูแบบเป็นธรรมชาติ
<laughs> คือคนที่ทำงานด้านอื่นแล้วมาทำด้านดีไซน์เนี่ยเราว่ามันก็มีโอเคมันก็อาจจะดูเสียเปรียบแบบเหมือนไม่ได้เรียนใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีข้อได้เปรียบพอสมควรแหละก็คือเหมือนก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คิดแบบคนดีไซเนอร์ปกติอะนะครับ
อืม อืม
ไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดลองไปเรื่อย
มันก็ เออมันก็มันก็แบบทำแล้วมันก็ไม่มีความไม่ใช่ไม่กดดันแต่ว่ามันก็เหมือนทำเพราะชอบจริงๆนะครับคือไม่ได้เรียนอะแต่ชอบก็เลยทำอะไรอย่างเงี้ยอันต่อมานี่เป็น
อืม อันนี้ของแบบ
เออ อันนี้เป็นของคนญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืมของโคบายาชิ
ๆระหว่างขาวกับดำ
อืม
อืม
คือเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยคือคือเวลาที่เราวาดรูปอันนี้เคยพูดไปแล้วแหละเวลาที่เราวาดรูปเนี่ยมันก็จะเกิดส่วนที่มันไม่ใช่รูปก็คือเขาเรียกพื้นภาพนะครับหรือในที่นี้ก็คือเช่นวาดสีดำแล้วก็เกิดเป็นพื้นที่สีขาวนะคนทั่วๆไปเนี่ยเวลาวาดเนี่ยก็จะไม่ได้มองหรอกว่าเกิดพื้นที่สีขาวอะไรนะครับแต่คนเนี้ยเขาโฟกัสเลยงานนี้เขาโฟกัสเลยว่าวาดสีดำแล้วก็เกิดเป็นสีขาวยังไงวาดภาพ
อืม เกิดสีขาว อืม บอกว่าเขาให้ความสำคัญแบบเท่ากันเลยอะแบบว่าวาดแล้วก็คิดเลยว่านี้มันจะเกิด
อืม
shape สีขาวขึ้นมาเป็นอะไรอืม
เราอืมคือคือสำหรับบางคนนะครับการคิดอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนวิธีวาดรูปไปเลยนะแต่ว่ามันต้องคิดอย่างนั้นจริงๆนะนะมันแต่เราก็ไม่ง่ายด้วยนะครับการที่เราจะเห็นทั้งสีขาวทั้งสีดำในเวลาเดียวกันเนี่ยยากแต่ถ้าดูถ้าถามเราเนี่ย
อืม อืม
composition ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยคือมันแม่นยำมากนะครับมันมีความแม่นยำในแบบที่เอ่ออธิบายไงดีเหมือนกับว่าเราไปเราไปเปลี่ยนของเขาไม่ได้แล้วคือมันลงเป๊ะตรงนั้นเลยอ่ะพอขยับปุ๊บมันก็แบบเพี้ยนไปเลยอะไรเงี้ยแบบความหนาของเส้น
อืม อืม อืม
เอ่อที่ว่างที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเชฟอะไรที่ว่างนั้นสวยไม่สวยอะไรเงี้ยอันเนี้ยชัดมากนะ
ถ้าเรากลับขาวเป็นดำนี่จะสวยป่ะ
ก็น่าจะสวยนะ
แต่ว่ากลับ
ก็น่าจะสวยแต่อาจจะคนละความรู้สึก
อืม อืม
นะอืม
อืม อันนี้มันดูเป็นชุดเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องของสีด้วย
อืม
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 แล้วก็เป็นเรื่องของพื้นที่
ใช
อื่มถ้าเราคิดว่าในในบรรดาแบบว่า element ทั้งหมด shape
อืม
อะไรอะ layout อะไรก็ต่างๆนะครับ texture สีอะมีผลสุดถ้าสีเหมือนอย่างอื่นต้องไม่เหมือนไม่งั้นเบื่อ
อืม อืม
อืม
อืมสีเหมือนคือที่เหลือแบบว่าเละเทะเลยไม่ใช่เละเทะแต่ว่าเอ่อ
แบบไม่ซีเรียสอ่ะ
ต่างกันมากๆอืมต้องต่างกันมากๆ
อันนี้เขาเป็นแบบว่าตัดทอนมาจากกราฟฟิตี้ของญี่ปุ่นก็มาทำเป็น shape ที่แบบว่าเนี่ยเออแต่เนี่ยคนเนี้ยเขาพูดเรื่องการแบบทำงานด้วยมือคือเขาบอกว่าเขาใช้ปากกา blotting กับแบบ marker ดำอ่ะคือเขาเชื่อว่าเออการทำงานด้วยมือเนี่ยแหละแบบ work สุดอืม
อืม
อันก็คือเป็น handcraft หมดเลย แล้วค่อยแบบไป finish ในคอมอะไรเงี้ย
เราว่ามันต่างกันนะการที่ทำงานในมือกับในคอมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อืม
ในคอมอ่ะมันจะมีความแบบแข็งแล้วก็แบบ อะไรเป๊ะอะแต่ว่าพอเป็นมืออะเราจะรู้สึกถึงความแบบเออเส้นเล็กๆที่เป็นเข้ามาข้างในตัวสัตว์อะไรเงี้ยมันจะแบบมีความสั่นนิดนึงอะ
อืม อืม
เราคิดอีกแบบนึง
เหรอ
อ่ะเออคิดไม่เหมือนกันเราคิดว่า สำหรับเรา สำหรับเราเอง วาดในกระดาษไปสแกนแล้วไปดาบในคอม ไม่มีประโยชน์สำหรับเรานะคือมันเหมือนกับว่าพอเข้าไปในคอมอ่ะมันก็ต้องไปปรับ
อืมสุดท้ายมันก็ได้ shape เป๊ะๆอยู่ดีใช่ไหม
แบบปรับแบบหนักอยู่ดีอะนะครับยกเว้นหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราวาดรูปไม่เก่งก็ได้เออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือมันเหมือนไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยคือถ้าจะขึ้นในคอมก็คือ
อืม
ก็คือจบ
อืม
ขึ้นแล้วจบในคอมแต่ถ้าแบบจะทำงานมือแล้วก็คือมือให้ได้นานที่สุดจนแบบมือไม่ได้แล้วค่อยไปแบบไปต่อในคอมอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับเราแต่ก็แล้วแต่คนเราคิดว่ายังไงก็ยังไงก็ได้ต้องไปหาวิธีตัวเอง
อืม อืม อืม
ใช่ต้องทดลอง
อืม โอ้งานนี้ดังมากนะครับก็ คือตอนแรกที่เห็นเนี่ยไม่ได้ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่า เขากำลังจะเล่าเรื่องอะไรแต่เดาไปก่อนเลย คือเคยเห็นไป
อืม
สองสาม รูปนะแล้วก็เฮ้ยมันต้องเป็นรูปพาสปอร์ตแน่เลยปรากฏเป็นจริงๆนะครับ
อืม
คือมันเล่าเรื่องได้น่าสนใจตรงที่ว่ามันเอาสิ่งที่คน คือคือเขาคงสังเกตมั้งว่าตอนที่เดินทางเงี้ยแล้วก็ไปถึงตม.แล้วเขาก็ดูรูปพาสปอร์ตเราอ่ะคนที่ดูอ่ะเขาเขาดูอะไรวะดูตั้งนานดูแบบมองเงยหน้าแบบมองอยู่ตั้งนานอะไรเงี้ยคือมันต้องคิดอะไรแน่ๆเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเอาเอาจุดนั้นนะมาทำเป็นแบบว่า ตัวงานที่ ตลกนะครับคือเห็นเหมือนรู้หน้าไม่รู้ใจอ่ะนะไม่รู้มันทำอะไรข้างหลังนะครับแต่ละคนมันก็แบบดูเพี้ยนอะไรเงี้ยหน้ามันก็ดูเฉยๆอะไรเงี้ยนะ
อืม
เอ่ออันนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนกับว่าคือคอนเซ็ปต์มันดีมากทำงานอะไรออกมามันก็ มันก็สนุกไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แบบตลกอ่ะ ชอบอันนั้นอะที่แบบถือไม้ม็อบ
อ่าอันต่อไปก็เป็นของ
อ่า
เอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็ของยาโยอิ
ยาโยอิ
ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคืองานของยาโยอิเนี่ยมันมัน
อืม
impact มากมันจำง่ายมันทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็
อืม
powerful มากเลยนะครับถามว่า
อืม
อืมถ้าจะไปทำเหมือนกับเป็น identity ของพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะไม่ใช้จุดได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ยังไงมันต้องมีจุดแน่นอนนะครับแต่มันจะจุดยังไงให้มันไม่น่าเบื่อเนี่ยสำคัญนะ
อืม อืม อ่ะ
อันนี้อย่างอันนี้ก็ไม่ได้เป็นจุดนะ แต่มันก็มีเหมือนกับความกลม
บอกว่ามันมีความแบบอวงการแบบว่า
เออ
แบบการที่แบบกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยกระโปรงขาคนทุกอย่างมันแบบว่ามีมีความแบบ
สัดส่วนแปลกๆอืม
mood ของยาโยอิอยู่
อืม อันนี้ก็เป็นแบบว่ารายละเอียดที่เขา
อืม
ที่เขาดึงมาได้
เขาบอกว่าเขาแบบใส่ใจมากแบบว่ารายละเอียดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเขาให้ความเคารพกับงานมากอยากให้แฟนๆมาเดินแล้วรู้สึกว่าแบบอืมเนี่ยแหละคือพิพิธภัณฑ์ที่แบบเหมาะกับนักออกแบบคนนี้
อืม อ่ะ เจอแล้วจุดนะ เป็นเสื้อ อันนี้ก็โอเค อ่ะ ต่อไปว่าไง อ่ะ เปลี่ยนสีนะครับ
อืม
อืม
ไม่ ไม่เหมือนกันแล้วนะ เมื่อกี้เป็นจุดเฉยๆ อันนี้แบบเปลี่ยนสี นี่ อ่ะพอมี
เป็นโปสเตอร์
คือที่อยากให้สังเกตคือ พอมีรูป
น่ารักอะ
ซ้ำๆ หรือว่าพอมีรูปเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วมีตัวหนังสือ ตัวหนังสือมันช่วยเยอะนะครับ มันช่วยให้
อืม
ความเลี่ยนอันนั้นนะมันหายไป
อืม
นะมัน มัน เอ่อ เป็น element พิเศษนะ มีอะไรจะพูดยิ้มยิ้ม
มันเลี่ยนอะ
เลี่ยน ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่างานเขาเลี่ยนนะ แต่ว่า
อืม
ถ้ามัน ถ้ามันทำได้ไม่ balance มันก็จะเลี่ยน
อืม
นะครับ
มี template ไงนี่ก็มี template ด้วย
อืมก็ดูเป็นชุดเดียวกันด้วย
อันนี้ก็คือ
layout
ด้วย layout คือ คือด้วยภาพเนี่ยก็ดูเป็นอยู่แล้วแหละนะครับ แล้ว layout มันก็เหมือน มันไม่ต้องเด่นอะไรอะนะครับ คือ เออ พูดเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกัน คือบางคนอะจัด layout อะ คิดว่าจะทำให้มันแบบ impact ทุกหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้นะครับ มันต้องดูนะว่าอะไรสำคัญที่สุด เราอยากจะเล่าเรื่องอะไรนะครับ มันอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ มันจะจัดยากนะครับ อืม
อืม
อุ๊ยน่ารักมากเลยอะสีแบบ <laughs> เขา
อืม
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 มีทั้งสีมีทั้งขาวดำแต่ก็ยังดูเป็นชุดเดียวกันนะ
มันเราว่ามันเป็นเรื่องสเปซด้วยที่เว้นให้แบบว่าคนได้แบบหยุดดูรูปเขาอย่างเงี้ยคือถ้าแบบว่าเฮ้ยเอารูปเต็มๆแล้ววางตัวอักษรทับเลยมันก็คงแบบเบื่ออะ
อืม
อืม
<laughs> มีการพูดเบื่อ
เบื่ออะ
เบื่ออะ
เออ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดแบบ
อุ้ยอยากได้อยากได้ถุงอะมีรู
ใส่ตัววายเข้าไป
นี่เขาบอกว่าแนวคิดของถุงนั้นอ่ะก็คือเขาบอกว่าอยากให้คนที่มางานอ่ะรู้สึกว่าแบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของแบบ
เป็นวงกลม
สร้างสรรค์ผลงานยาโยอิก็คือแบบว่าไม่ว่าใส่ของอะไรลงไปนะของนั้นก็จะถูกแบบว่าทำให้เป็นยาโยอิอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
อืมอันนี้คือ
ม
อันนี้อันนี้คือวิธีที่จะ
แนวคิด
เสนองานให้มัน ให้มันดูแบบน่าจะซื้ออะไรเงี้ย จริงๆมันก็มันไม่ได้แปลกอะไรเออ
มันก็แค่ลายถุงนั่นแหละ <laughs> มันก็แค่ลายถุง
มันก็แบบใส่ลายถุงแล้วมันก็ไปโม้อะไรให้มัน
ใช่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ ก็อาจจะคิดจริงก็ได้ แต่เราคิดว่า
อืม
การโม้เก่งก็ช่วย
อืม
นะครับ
อย่าโม้เยอะพอ
<laughs> เออ เออ ไม่รู้เหมือนกัน
มักกะโรนี
อืม มักกะโรนี
อืม งานนี้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนโจทย์นักศึกของนักศึกษาในแบบว่าเขาเรียกอะไรอะคณะ Science of Design ทีเนี้ยเขาก็โจทย์ก็คือว่าให้นักศึกษาเนี่ยไปออกแบบเส้นสำหรับแบบทำมักกะโรนีทีเนี้ยจุดที่น่าสนใจก็คือเขาอะบอกว่านอกจากจะสร้างแล้วว่าเออเราอยากจะสื่อสารเล่าเรื่องอะไรของมักกะโรนีเนี่ยต้องคิดด้วยว่าคนที่แบบเห็นมักกะโรนีเนี่ยจะแบบกินแล้วจะรู้สึกจำอะไรได้แล้วก็บอกว่านอกจากจะคิดแล้วว่าเออ
อืม อืม
material มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอ่ะให้คิดถึงท่าทางการกินด้วยเออ
อืม
หมายถึงตักตักง่ายไหมยากไหมกินยังไงเอาส่วนไหนเข้าปาก
แบบจะกินยังไง เออ ใช่ใช่แบบว่าเหมือนวางแผนแบบเราแบบดีไซน์การกินของเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยจากการดีไซน์หน้าตามันแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยต้องแบบคำนึงถึงหลายเรื่องมากเลยคือมักกะโรนีเนี่ยจะต้องแบบกักเก็บซอสได้มีแบบผิวสัมผัสที่แบบมีซอสมาติดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ต้องสุกง่ายต้องผลิตง่ายอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม
รวมแล้วมันก็แบบน่ารักดี
อืม
แบบพอลงไปอยู่กับซอสแล้วแบบดูแบบเก็บซอสได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมนี่ก็ดูแบบแน่นๆมันก็แบบแปลกตาดีอะแบบพอเห็นแล้วก็จินตนาการว่าตอนกินนี่กินยังไงวะ
เออ
<laughs> ทำไงอืม
แล้วเหมือนข้าวโพด
อืม
โอเคคือซิมสันนะเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักแล้วแล้วก็ถูกเอามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ
อืม
อันนี้เขาก็คือเขาก็ไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนนะก็คือเขาก็ชอบนะแล้วเขาก็อยากจะเล่นอะไรกับมันคือทำไปคิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอา magazine เก่าๆนะครับกับภาพในการ์ตูนอย่างเงี้ยมาทำ collage แล้วก็แปะแปะแปะไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับเอา material เดิมมาเล่าใหม่เนี่ยเอาเอาของเดิมมาเล่าแบบใหม่อะไรเงี้ยมาเล่าเรื่องใหม่อะไรเงี้ยนะครับมันก็ให้ความรู้สึกที่เปลี่ยนออกไปจริงๆมันเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขียนนะว่ามันต้องการจะสื่อคอนเทนต์อะไรนะครับก็เหมือนกับเท่าที่อ่านเหมือนกับว่าถ้าทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำสนุกสนุกไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันก็ดูเพลินดีนะครับ
ตลกนะมันกลืน
เออ
มัน
กลมกลืน
คือ
มันกวนตีนอยู่แล้วไง
กันมากเลยอ่ะ
คือภาพซ้ายนี่คือหนักหนักข้อมากนะแต่ว่าแบบดูตอนแรกคือไม่เห็นเนี่ยคือแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับหรือว่าเออ
การ์ตูน
เพิ่งเห็น
ใช่ไหมคือมันมันกวนอ่ะนะคือตอนแรกก็ไม่เห็นนะแล้วดูแล้วอ้าวเฮ้ยโอ้โห
เออ
ก็เป็นความแบบเหมือนขี้เล่นอะไรเงี้ยของคนทำด้วยนะครับ
อืม
น่ารัก
อันนั้นน่ารักอะเป็นแบบกระบองเพชร
อืม
แบบว่าเป็นคนแบบมีอารมณ์ขันนะ
อืม
คืออันนี้ฝากถึงน้องที่ทำพวกโปรเจกต์อะไรเงี้ยก็อยากจะให้ดูว่างานบางทีมันก็ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้มันแบบทำทำเพราะความชอบและสนุกกับมันอะไรเงี้ยก็ได้นะครับถ้ามันออกมาให้คนเห็นได้นะแต่ถ้าแบบสนุกอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่เข้าใจมันก็ไม่ใช่นะอันนั้นก็คือก็ก็ไม่ต้องก็ทำเองแล้วก็ไม่ต้องให้ใครดูก็ได้นะครับก็เก็บไว้ที่บ้าน
เอออันนี้ก็อาจจะเกิดมาจากงานอดิเรกหรือว่าการแบบอยากทดลองทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ไม่รู้ อืม
คือจริงๆมันมาจากโปรเจกต์ที่เขาทำภาคหนึ่งไว้แล้ว แล้วก็มี magazine มาแบบว่า เออ มีอะไรทำไหมแบบว่าอยากจะเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอก เออ งั้นเอานี่เลยภาคสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
อืมแล้วภาคหนึ่งเขาเป็นไงอ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เออ
<laughs> เออ
ก็คือเกี่ยวกับซิมสันเหมือนกัน
อืม
อืม เฮ้ย แต่เจอเยอะนะ คนที่เหมือนกับว่า ทำ พอทำงานไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เอาเรื่อง เรื่องเก่ามาเล่าอีกแบบนึง เอาเรื่องแบบมันมีมุกของมันอะนะครับเหมือนก๊อปปี้ตัวเองอะนะ
อืม
ก็กลายเป็นแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนนั้นไป
จริงๆนิตยสารมันก็คือการแบบว่าอะไรอ่ะ
นะครับ
เขาเรียกอะไรนะซีเรียลอ่ะเป็นแบบตอนตอนซึ่งแต่ละตอนนำเสนอไม่เหมือนกันเหมือนกัน
อืม คือสังเกตว่านิตยสารส่วนใหญ่นี่ทำไป
อันนี้เจ๋ง
ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ เหมือนตันอะนะครับ ก็ปิด ปิด แล้วก็เปิดอันใหม่ เป็นอีกคอนเซปต์นึงนะ แล้วก็ทำ ทำ ทำไปปิด เปิดอันใหม่อีก นี่ก็เป็นลักษณะนี้ อันสุดท้ายนี่ก็ อันนี้เอามาให้ดูแบบมั่วๆนะครับ เอ่อ เรื่องนี้เป็น เป็นเหมือน เป็นอีเวนต์นะครับ
อืม
เป็น performance art นะ แล้วก็เขาก็ คือ ทำโดยที่แบบไม่ใช้ ไม่ใช้คนน่ะ
อืม
ก็คือแบบว่าตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไว้ แล้วก็โยนภาพอะไรเข้าไป แล้วก็ให้มัน generate ขึ้นมาเอง
อืม
นะ ซึ่ง เอ่อ ก็มี เราว่ามันก็
ได้ผลลัพธ์ที่แบบว่า
แต่มันก็คงเลือกอ่ะเออ
รับได้อ่ะเออ
มันก็คงเลือกมาว่าอันนี้ใช้ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ อืม
ก็แปลกดีนะ แต่ว่าด้วย layout ที่เขาบังคับมาแล้ว มันก็เลยดูแบบเป็นชุดเดียวกัน เป็นภาพที่แบบ abstract เหมือนกัน
แต่แต่อย่างอันสุดท้ายอ่ะเป็นอันที่แบบดูต่างจากอันอื่นที่สุดนะแต่ว่าพออยู่ด้วยกันแล้วก็แบบว่าเอออยู่ด้วยกันได้
ก็มัน มันดูจนเข้าใจแล้วอ่ะ มันก็โอเค
อืม
อันนี้ก็คือทำ เป็นอีเวนต์เหมือนกันนะครับ เขาก็ มีวิธีคิดไม่เหมือนกับปกติ คือ คือปกติเราจะมอง element เป็นแบบ เป็นชิ้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มองอันนี้เดินหนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม อันนี้คือแบบไม่เอาอ่ะ จะเอาเป็นแบบทุกอย่างมองพร้อมกันเลย
อืม
นะแบบทีเดียวโป้งไปเลยนะครับ แล้วก็เหมือนแบบแปลกเท่าไหร่ก็แปลกไปเพราะว่ามันอยู่ไม่นานนะ
อืม
คือจริงๆอ่ะมัน มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแหละ หมายถึงว่า พวกโปสเตอร์พวกอะไรพวกนี้มันก็จะมีความแปลกประหลาดได้ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นอีเวนต์สั้นๆอะไรเงี้ย เพราะมันแป๊บเดียวมันก็จบไปนะครับ เราก็ไม่ต้องอยู่กับมันนาน
อืม
ทำอะไรที่มันตื่นเต้นได้นะครับไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องแบบว่าดูฟังก์ชันดูอะไรการใช้งานมากนะครับ
อืม
ทำให้ตื่นเต้นให้คนจำได้ แบบเอ้ยพูดถึงเหตุการณ์นี้ อีเวนต์นี้ก็พอแล้ว
เหมือนมันต้องแบบรู้ด้วยนะว่าเราทำแบบเพื่องานอะไร
นะครับ อืม
อันนี้คือแบบว่าฟอนต์อะไรนี่คือแบบคนละอย่างหมดเลยแบบว่าเอามันมากอ่ะ
อืมแต่จริงๆก็น่าทำดีนะ
อืม
ปล่อยปล่อยบ้างนะครับ แบบมันไม่งั้นมันจะ เกร็งไปหมด แบบจะวางนี่อย่างน้องบางคนแบบที่แบบวางให้เราดูอย่างเงี้ย
อืม
ส่งมาหนึ่งรูปเลย หายไปสิบนาที เลื่อนอีกนิดนึงส่งมา มันไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่า <laughs> แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ตอบให้นะ ก็ ทูอันต่อไป
อันนี้แบบตลกอะอย่างว่าเชฟมันแบบว่าตลกอะ
อืม อันนี้คือเขาเขาก็อยากเล่าเหมือนในตัวหนังสือที่มันเล่านะครับ เราจะไม่ออกเสียงแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นคำหยาบ
<chuckles>
ก็ เอ่อ มัน มันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ มันรู้สึก happy มากเลย
อืม
แต่ไม่ แต่มันก็ไม่ใช่คนแบบไร้เดียงสาขนาดนั้นนะ
อยากทำงี้อยากทำ
อืม
เออคือ
งี้ <chuckles> ทำอะไรก็ทำ
คือรู้นะว่าไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้น แต่มัน ด้วยสีใช่ไหม ว่ามันแบบไม่ใช่ไร้เดียงสา
อืม
แต่มันก็แบบดูมีความ happy มีความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อืม
อืม
อืม ก็น่ารักนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มกลับมาแบบเป็นแบบ โอ้ย กราฟิก กราฟิก เออ คล้ายๆตัวอย่างแรกที่ยกไป สีน้อยมาก มีสามสีอะไรเงี้ย แล้วก็ เปลี่ยน layout เปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของสีอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบก็ไม่น่าเบื่อนะ
อืม
ชอบอันไหนสุด
งู
เราไม่ชอบงู เราชอบมีด
ชอบอันที่
ขวาบน
งูจริงๆมีดก็สวย
เป็นอันล่างอันล่าง
ขวาล่าง
เออดูแบบดูคมดี
เข็ม อืม
<chuckles> แบบจิ้มแล้วจะเจ็บ
เออ จริงๆดู ดูงานนี่ต้องคิดนะ แบบตัวเองชอบอันไหนอะไรเงี้ย อันนี้ให้ดูน่าสนใจ เพราะมันเป็นซีรีส์ที่แบบ
อืม
กี่ร้อยปีไม่รู้อะ เฮ้ย นี่เป็น น่าจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่ง เออ มันก็ <laughs>
โอ้ย
มันก็เขาเรียกอะไรอะ โห มันดูเป็นชุดเดียวกันจริงด้วยอะ มัน เรา เราคิดว่าคน คนที่เขาเหมือนคิดว่า เอ้ย อันเนี้ยต้องเก็บเอาไว้ แบบ ฟอร์แมต นี้ต้องเก็บเอาไว้อะไรเงี้ย อันนี้เปลี่ยนได้ นั้นเปลี่ยนได้ คือเขาก็ เขาก็เลือกเก่งอะนะครับ แล้วมันดู
แต่กรอบเหลืองนี่อยู่มานานนะ
อืม
อืม
อืม อยู่จนเป็นของเขาอะ
ก็เป็นโลโก้เขานี่
คือถ้าเราทำกรอบเหลืองเมื่อไหร่อะงานจะกลายเป็น National Geographic
อืม ถ้าเป็นกรอบเหลืองและมีสัดส่วนเท่านี้เสร็จนะครับ ก็คือเป็นของเขาไปแล้ว
อืม
อุ้ยเคยไปเปิดหนังสือแบบสมัยก่อนดูอะสวยมากเลย
เพราะว่ามันเป็นภาพขาวดำ
อืม
ที่เอามาลงสีอีกทีนึง
แล้วมีแต่รูปอะในหนังสือ
อืม
ตัวอักษรก็นิดหน่อยอืม
เออ ถ้าเราไปเปิด คือ คือบางรุ่นมันจะแบบไม่ใช่ฟิล์มสีอ่ะ เป็นฟิล์มขาวดำแล้วก็มาลงสี มันก็จะมีเสน่ห์ของมัน
อืม
นะครับ อันสุดท้ายนี่ อันนี้คือ โห เก็บไว้เลยนะครับ สี่เล่มนี้คือต้องได้อ่านนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับภาคบังคับ ไม่ใช่ภาคบังคับหรอก พูดไปงั้นน่ะ แต่ว่าดี
มัส
เออแต่ว่าดี
มัสรีด
อืม นะ ก็ไปซื้อมาเลยสี่ชุดนะครับ อ่านด้วย
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก อันแรก ด้านขวาสุดอะ อ่านไม่อ่านยาก
อ่านยากมาก
อ่านเหมือนกับ เหมือนกับไล่ไปซ้ายไปขวาอะไรประมาณนี้ อันนี้ให้ดูว่าคือ หน้าตามันก็เหมือนกันแค่แบบฟอนต์ layout อะไรเงี้ยแต่ว่าตรง content ตรงกลางที่เป็นจุดเด่นของแต่ละเล่มอ่ะมันไม่เหมือนนะครับมันก็
ต่างกันสุดๆไปเลย
ต่างกันสุดๆนะเราชอบเราชอบที่มันมีเล่มสุดท้ายมาด้วยที่ที่มันเป็นเหมือนกับที่ว่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็แบบเออเซอร์ไพรส์อ่ะคือเอางี้
อืม พักสายตา
เออพอพอเห็นงานนี้นึกออกว่าจะพูดอะไรก็คือ สมมุติว่าเราทำงานที่เป็นซีรีส์เนี่ย แล้วถ้าดูไปสองอัน แต่ดูดูไปสองอันเริ่มเดาอันที่สามได้ คือไม่ใช่ละ
อืม
ไม่ควรจะเดาได้ถ้าดูดูไปสามอันแล้วเดาว่าอันที่สี่เป็นอย่างนี้แล้วออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆคือไม่ใช่ละมันต้องเหมือนกับเดาไม่ได้ไปเรื่อยๆอ่ะนะครับซึ่งมันก็
อืม อืม
มันก็ทำให้การทำงานนี้มันสนุกแล้วก็ยากไปในตัวนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะสรุปก็เหมือน ตอนแรกเป๊ะๆเลยนะครับนะ คือทำให้มัน
เดินผ่าน
โอ้ยกวนประสาทจริงๆทำให้มัน ทำให้มันต่างที่สุดนะครับเท่าที่มันยังดูเป็นชุดเดียวกันอยู่นะครับก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ไปทำอย่างอื่นต่อได้
ได้ครับ
<laughs>
เสร็จ นี่กูอัดไว้หรือเปล่า
ลืมอัด
กี่นาทีอะ